เรื่องของนวัตกรรมในอนาคตที่ทุกคนต้องจับตามอง ซึ่งเชื่อแน่ว่าหลายคนในห้วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมามีการพูดถึงเป็นอย่างมาก เรื่องของเครื่องโทคาแมคครับ ประเทศไทยเป็นประเทศแรกใน ASEAN ที่มีเครื่องโทคาแมคเพื่อสร้างดวงอาทิตย์ประดิษฐ์อภิมหาโปรเจกต์ของประเทศ ที่ระดมนักวิทยาศาสตร์มือหนึ่งทั่วประเทศครับเพื่อร่วมสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศในอนาคตครับ โครงการพัฒนาดวงอาทิตย์ประดิษฐ์ หรือที่มีชื่อเรียกว่าเครื่องโทคาแมคหรือเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันเครื่องแรกของไทย ติดตั้งเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับที่จังหวัดนครนายก ทดลองเดินเครื่องสำเร็จครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา และจะเดินเครื่องอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคมนี้ จะเป็นขุมพลังงานที่ยั่งยืน มีความปลอดภัยสูง ไม่ก่อให้เกิดสารกัมมันตภาพรังสีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและระบบนิเวศ จึงนับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตพลังงานภาวะโลกร้อนในอนาคต พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่านี่เป็นอนาคตของประเทศไทย เนื่องจากเครื่องนี้เลียนแบบการทำงานของดวงอาทิตย์ เป็นอุปกรณ์กักเก็บพลาสมาพลังงานสูง ใช้สนามแม่เหล็กที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับโลกและสิ่งแวดล้อมครับ
สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่าสทสทนนะคะได้มีการพัฒนาเครื่องโทคาแม็กนะคะเป็นชิ้นส่วนของเครื่องโคทาแม็ก เอช ที หก เอ็ม ที่ได้รับมอบจากสถาบันพลาสมาฟิสิกส์สาธารณรัฐประชาชนจีนโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเป็นองค์ประธานการรับมอบชิ้นส่วนดังกล่าวเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะเพื่อใช้ในการศึกษาวิจัยพลาสมาอุณหภูมิสูงในการเรียนรู้เทคโนโลยีอวกาศและก็ฟิวชั่นซึ่งเป็นพลังงานสะอาดสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าในอนาคตรวมไปถึงนวัตกรรมที่ได้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในด้านของอุตสาหกรรมการเกษตรและด้านการแพทย์ซึ่งประเทศไทยนะคะสามารถที่จะทำเรื่องนี้ได้เป็นประเทศแรกใน ASEAN แล้วก็จะเป็นไม่กี่ประเทศในโลกค่ะที่สามารถสร้างดวงอาทิตย์ประดิษฐ์หุ้มความร้อนด้วยพลาสมาได้ทั้งยังมีความปลอดภัยแล้วก็ตั้งเป้าหมายนะคะในอีกสิบปีจะออกแบบแล้วก็สร้างเครื่องใหม่ขึ้นใช้เองรวมไปถึงสามารถที่จะส่งออกพลังงานเหล่านี้เพื่อสร้างรายได้มหาศาลกลับเข้ามาประเทศด้วยค่ะ